โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบีชาวแพง ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะพาทุกๆคนเนี่ยไปเกรียนไอหลุยนะครับคือคลิปเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับพี่เนี่ย ชนะ RV มันมาแล้วพี่เนี่ยได้เงินมันมา 10,000 บาทแล้ววันนี้นะครับพี่ก็นั่งคิดไปคิดมาว่าจะทำคลิปอะไรพี่ก็เลยให้ดิวเนี่ยมึงทำอะไรไอ้นี่ไอ้นี่โอ้มึงเลี้ยงเสียเขาสุขจริงๆฮะ
ไปเปิดคลิปไปเปิดคลิป
คือผมก็ให้น้องดิวเนี่ยทักหาหลุยทักเองทักหามันว่าอะไร
ก็ถามน้องหลุยนอนเนี่ยไม่ปกติน้องหลุยชอบโทรมาหาตอน
โทรทั้งวันเลยใช่ไหม
ทั้งวันแล้วก็ทั้งวันด้วย
คือแล้วผมก็ให้อ่ะดิวทักหาหลุยบอกว่า ไหนว่าน้องหลุยครับยังไม่นอนหรอแล้วมันก็บอกว่าคุยกับพี่อยู่จะนอนได้ไงมันคุยกับมึงตรงตอนไหนวะไอ้หลุยอ่ะผมก็ให้ดิวทักมาบอกว่า1-1 Free Fire กับพี่เป้านอนไม่หลับพี่แพ้ผมอยู่แล้วอะดิไม่อยากรังแกสาวโอ้โหไอ้หลุย และดิวเนี่ยก็บอกว่าถ้าชนะให้อะไรพี่มันโอ้โหดูมันพิมพ์
มันอยู่กับใครนิสัยก็เป็นอย่าง
มันอยู่ไอ้ตามันสอนคนไม่เป็นอะครับทุกคน มันก็บอกให้จุดๆแล้วมันก็บอกว่าผิดให้ความรักแล้วก็บอกว่าตอนไหนแล้วมันก็พิมพ์คือผมมากับดิวจะไปหามาลีนะครับแล้วหลุยก็มาด้วยแล้วมันก็บอกพรุ่งนี้เลยแล้วมันก็พิมพ์แบบเขาเรียกว่าอะไรนะตอบกลับคำพูดตัวเองอ่ะโอ้โหบัดซบมากอ่ะบัดซบมากเลยไอ้หลุยโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ดิวเนี่ยไปคุยกับไอ้หลุยเลยนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะเป็นคนเล่นเองนะแล้วผมจะเล่นให้เหมือนบอทที่สุด โอเคปะให้เล่นให้เหมือนแบบดิวเล่นอ่ะมันจะได้ไม่เอะอะใจอะไรมากโอเคปะโอเคมา
เข้ามาดิหลุย
ไหนอะห้องอะเลขห้องอะ
7549630
7549630
ถูกต้องแล้วครับ
รหัสอะไรเขา
รหัสหนึ่งสามตัวครับ
เล่นเองปะเนี่ย
เล่นเองดิพี่ยังไม่นอนพี่ง่วงเอ้ยพี่ไม่ง่วง
สงสัยพี่อยากโดนแน่เลย
อะไรนะ
พี่อยากโดนเหรอ
เกินไป ไม่ไงก็
ไม่ใช่หมายถึงว่าอยากโดนยิงเหรอ
พร้อมยัง
พี่ก็รู้ตัวพร้อมแล้วครับพี่ก็รู้ตัวพี่แพ้ผมนี่
พร้อมยังพร้อมยัง แล้วถ้าพี่ชนะให้อะไรพี่อะ
ให้ใจไปเลยไม่ได้ให้แค่ใจอะให้ทุกท่า
ขอตังค์แทนได้ปะ
อุ้ย ได้เลยมีอยู่พอดี
ไม่ไงคือพอดีพี่เนี่ยพี่ไปโรงเรียนแล้วแบบ มันจะต้องจ่ายค่าเทอมแล้วแต่ว่าพี่แบบขี้เกียจจ่ายเองอะเข้าใจปะพี่ก็เลยตามหาปกปกป่าป่าอยู่
อุ้ย 1,500ให้ได้ไหมตอนนั้น
ฮะให้อะไร
ก็พี่ค่าเทอมโรงเรียนผมมัน1,500ไงเดี๋ยวผมให้พี่1,500
อ๋อพอดีโรงเรียนพี่3,000ได้ทุกอย่าง
อุ้ยได้ทุกท่าด้วยใช่ไหมพี่
เล่นเกมเล่นเกมหลุยเล่นเกม
อ๋อพี่
น้องหลุย
ครับ
หลุยเห็นพี่แต่งตัวยัง
อุ้ยยังเลยอะ
มาดูพี่แต่งตัวก่อนพี่ใส่ชุดนักเรียนด้วยชอบเปล่า
โอ้โห เฮ้ยมึงจะมองทำไมกูไม่ให้มึงดูไอ้บูผมดูคนเดียว
มาดูดิมาดูดิมาดูมาดูนี่มาดูนี่
ไหนอะไหนอะไหนอะ
ก็มาก็มาก็มาก่อน
ว้า ผมไม่ยิงพี่หรอก
เห็นยัง
อุ้ยหืม
ชุดนักเรียนผมสั้นไงหลุยอยู่ไหน
ได้กี่บาทแสนบาทได้กี่ทีอะพี่ชุดเนี้ย
ไม่ถึงอะไรได้อะไร
เอ้ยจะต่อยผมทำไมอะเฮ้ยพี่จะต่อยผมทำไมอะ
พี่ เอออย่าตะคอกดิพี่ไม่ชอบคนตะคอก
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่เมื่อกี้มันลั่นขอโทษนะพี่ไม่ตั้งใจจริง
ชนะผู้หญิงมันไม่ได้เท่หรอกผมท่องไว้กับเพื่อน
ๆหลุย
อะไรพี่
พี่ถามอะไรหน่อย
ว่า
หลุยมีแฟนยัง
ยังครับ
แบบพี่โคตรชอบรุ่นน้องเลยอะจริง
โอ้โห งั้นก็สเปคเลย
ๆแบบพี่มารีต้อนพี่ขนาดไหนพี่ก็แบบไม่เท่าไหร่อ่ะเพราะว่าพี่ชอบรุ่นน้องจริงๆอ่ะ
อ๋อครับครับ
พี่ชอบเด็กไงเด็กมันขี้อ้อนหลุยอ้อนพี่ได้ปะ
ออนได้ทุกอย่างอะ ยิ่งออนจิอุ้ย
ฮะ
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 ออนแบบว่าออนพี่ไงเวลาพี่งอนอย่างเงี้ย
อ๋อหลุย
พี่ดูผมตั้งโล่ก่อนดูผมตั้งโล่
อ่ะอ่ะอ่ะตั้งเลยพี่ดูดิ เยดโดอุ้ยหลุยโคตรเท่เลยอ่ะ
พี่ก็ชมจนผมเขินเลยเนี่ยเอ้ยพี่อย่ายิง
หลุยฟังก่อนแต่พี่เล่นไม่เก่งนะอ่อนให้พี่หน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้เสมอ
เอ้ยมันฟุกมันฟุกมันฟุกไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ย
มันฟุกมันฟุก พี่ไม่ได้ตั้งใจ
อ๋ออัดตัว
ใช่ใช่เมื่อกี้มันอัดตัว
เรื่องผมเหลือน้อยไงพี่ผมก็ให้พี่ได้เสมอ
อ๋อ ขอโทษนะมันฟุกเฉยๆพี่แบบอยากลองเล่นดูไง
ได้ครับ
น้องหลุย
ครับ
ถ้าพี่ชนะพี่ขอ3,000ได้ไหมคะ
อย่าว่าอย่างนู้นเลยพี่ในวอลมีแค่1,800เองพี่
1,800พี่ก็เอา
ได้ มีเท่าไหร่ทุ่มเทให้สาวหมดอ่ะ
อ่าแสดงว่าให้สาวเยอะดิอย่างงี้พี่ก็สู้ไม่ได้แล้วมั้ง
โอ้โหให้พี่คนเดียวผมไม่เคยให้ใครหรอก
แล้วถ้าเกิดว่าพี่ ชอบหลุยเนี่ยพี่จะคบกับหลุยได้ปะ
ได้
ไม่คิดคำตอบหน่อยเหรอ
ไม่ พอดีแอบชอบมานาน
พี่จะสู้สาวหลุยได้ปะเนี่ย
ไม่ได้เอ้ยได้พี่
โอเคพี่ทอแล้วเมื่อกี้หลุยบอกไม่ได้
ผมก็เมื่อกี้พี่บอกว่าผมได้ยินว่าพี่จะตั้งโล่อะไรอ่ะผมก็บอกว่าสเต็ปพี่ยังไม่ได้
อ๋องั้นก็มาสอนพี่ส่วนตัวที่ห้องพี่ได้ปะล่ะ
ได้
อ่อนให้หน่อยดี
โอ้ พูดอย่างนี้ได้ถอดหัวตัวให้
มันฟุกอีกแล้วอ่ะขอบคุณไม่หลุยยืนนิ่งพอดีไงเมื่อกี้
มึงขำเฮียอะไร
หมายถึงใครอยู่กับใครอ่ะ
เขาบอ กว่า เพื่อนครับเขาบอกว่าเขาอ่อนให้เขาบอกว่าผม
อ๋อ
ไม่ต้องมาขำหรอกมันไม่ได้แพ้สาว
หลุย
อะไรครับ
อยู่กับพี่บูใช่ปะ
ใช่ครับแมงปากมากชิบหาย
อืมพี่ก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันพี่ว่าบ้านนั้นหลุยน่าจะน่ารักที่สุดแล้วแหละ
โอ้ หัวใจผมแม่งสั่นเลยเฮีย
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยตั้งใจเล่นเลยนะ
ได้
เอาจริงแล้วแม่พี่อยากทดสอบฝีมือตัวเองไง
พี่เล่าผมจะ3-0เลยนะ
เปล่า
เดี๋ยวสาวมันไม่รับมันไม่เคารพผมพี่
ก็มันฟุกไงมันฟุกไง ก็มันฟุก
อุ้ย อัดตัวสาวนี่กูน่าจะน่าอายน่าดู
ก็อย่าอัดดิ
ไม่เป็นไรครับผมทำอุ๊ย <coughs>
เกินไปไหมอ่ะไหนบอกจะอ่อนให้
วันนี้ผมอ่อนสุดฝีมือแล้วดิแต่มันไปได้แค่นี้พี่
อ๋อ น้อยใจได้ไหมอ่ะไม่
งั้น
ทำไมหลุยไม่ใจดีเหมือนพี่มาลีเลยหลุยรู้เปล่า
มันเขาเล่นกระโปง
หลุยรู้เปล่าพี่มาลีอะให้ตังค์พี่ไปจ่ายค่าเทอมด้วยนะหลุยจะไม่ให้พี่เลยเหรอ
ได้ไม่น้อยหน้า ตัดหน้ากูไปเลยใช่ไหมพี่มาลีจัดให้ โอนให้หมดถ่ายในวอลให้ดูเลยมีเท่าไหร่ให้หมดเลย
จริงเปล่า
จริง
พี่เอาจริงด้วยนะพี่บอกเลย
เอาอย่างอื่นจริงดิ
แหมเราเข้าแต่เรื่องแบบนี้เนาะ
ก็แบบว่า จะเอาตังจริงใช่ไหมก็อย่างเงี้ย
ก็มาเลยก็มาดวลกันเลยมา
ได้
หลุย
ครับ
เนี่ยพี่คิงจะไปหาพี่มาลีแล้วพี่แอบไปเจอหลุยได้ปะ
ได้ไปเจอกันที่ห้องน้ำนะพี่
ฮะไปทำอะไรห้องน้ำ
พาผมไปเยี่ยว ขำอะไรอ่ะ
เปล่าเปล่าพี่ขำเฉยๆมาเล่นมาตั้งใจเล่นละ
นี่ สเต็ปนี้สาวให้ ขอเดี๋ยวผมโชว์เลยจ้ะพี่ออกมา
หึ
ฝีสุดฝีมือเลยเดี๋ยวผมโชว์นี่ท่านี้ผมไปฝึกมาได้ที่หนึ่งอ่ะเอาเลย
พี่ไม่ออก
เอาเถอะพี่
พี่ออกพี่ก็ตายดิ
นั่นแหละพี่ออกมา ปัดนะอุ้ยเฮ้ยพี่ผมจะตาย
มันฟุกมันฟุก
เฮ้ย
ขอโทษทีไม่มือมันลั่นไม่ได้ตั้งใจเล่นเลยอะ <laughs> โทษที
ไม่เป็นไร ไม่ เป็นไรครับเพื่อสาวว่าผมทำให้ได้
หลุย
อะไรพี่
4-1แล้วนะ
โอ้โห ได้เอาจริงแล้วมา สาวพูดว่า4-1นี่กูแม่งท้อเลย เอาจริงเลยพี่เอาจริงเลยโห พี่ดิว
อะไรครับ
ผมต้องเป็นไฟแดงใช่ไหมเนี่ย
หมายถึงไงอะ
พี่จะได้หยุดที่ผม
หลุยเป็นไฟเขียวพี่ก็หยุด
โอ้โห เดินรถ10 ล้อหามาข้างหลังอะ
หลุยรู้เลยป่ะ
อะไรพี่
พี่อะชอบคนเล่นเกมเก่งนะเว้ยแล้วยิ่ง Free Fire อะพี่โคตรชอบอะผู้ชายเล่นเก่งอะ เพราะอะไรรู้ไหม
ยกล้อขึ้นนี่สาวชอบไหม
ก็ไม่เท่าไหร่คือพี่อะเล่นเกมไม่ค่อยเก่งไงแล้วพี่อยากได้แฟนเล่นเกมเก่งๆมาไว้แบกพี่
งั้นก็รอดูเลยพี่
เอาจริงแล้วนะ
จริงเลยพี่เฮ้ยอย่าเล่นซองดิพี่
ก็ซื้อซองมาให้ทำไงไม่บอกล่วงหน้าล่ะ
ได้ต่อให้
อุ๊ยทำไมวิ่งเอาหัวมารับกระสุนพี่แบบนี้อะ
ที่ผมสอนไปพี่ได้แล้วเหรอ
ก็พอได้แล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยกูมามองสกอร์ไม่เอา7-1นะ
น้องหลุย
ทั้งบ้านเลยเฮีย
น้องหลุยอ่อนให้พี่ปะเนี่ย
ออนให้ดิแต่มันจะซ้ำรอยไอ้โล้นอะอยู่ปะ
ทำไมอ่ะพี่คิงไม่อยู่
มันผมชนะมัน7-1อะผมไม่อยากซ้ำรอย
ใช่หรอ
ใช่
อุ้ยโคตรเก่งอ่ะพี่โคตรชอบเลยคนเล่นเกมเก่ง ปกติเล่นเกมกับใครอ่ะ
ปกติผมก็ไม่ได้เล่นกับใครครับ
หลุยคิดว่าพี่คิงเป็นคนไง
โอ้โห มายืนฟังผมเล่ามาผมไม่อยากจะเล่นเดี๋ยวขออธิบายหน่อยไอ้โล้นนะ มาเข้าข้างๆผม
อยากรู้จริง
มาอีก เฮ้ยพี่ผมบอกว่ามาฟังผม
เอ้ามัน ก็มันลั่นมันลั่นไม่ได้ตั้งใจ
มันจะจบแล้ว ตกลงถ้า พี่ชนะผมให้ค่าเทอมแต่พี่แพ้ผมไม่ให้นะ
เอาจริงยัง
เอาจริงเลยเอาจริงเลย
ไม่ต้องอ่อนให้มากก็ได้ถ้าอ่อนแล้วมันอ่อนขนาดนี้ก็เล่นจริงจังเลยก็ได้
โอ้โหเฮีย โคตรแรง ขอโชว์สาวไปทีนึง
ขอสักหัวได้ปะ
พี่ดิวก็เล่นดีๆดี
ขอสักหัวได้ปะพี่ใส่หมวกเดิมมานานมากอะไม่ได้เปลี่ยนใบสักที
ปากดีนะเฮ้ย
โอเคได้ไม่เป็นไรสุดท้ายหลุยก็ใจร้ายแบบพี่มาลีนั่นแหละ
โอ้โห ผมไม่ได้ล่านครับผมมีรักเดียวใจเดียวตลอดเอ้ยพี่ดิวผมติดบั๊กอะ
เอาติดบักเนาะติดจริงๆอะ
มาช่วยผมหน่อยดิเอ้ย อุ้ยเอ้ยเฮ้ยเอาไปซะอีผีร้าย
หลุยอย่าเสียงดังพี่ไม่ชอบ
อ๋อได้
เห็นในคลิปป่ะพี่เปียกอะตะโกนใส่พี่อะพี่ร้องไห้เลย
โอ้ ไอ้นั่นนะมันอ้วนคอดำพี่ไม่ต้องไปเอามันหรอก
หลุยเล่นจริงจังยังเนี่ย
เอ้ย
เหมือนพี่เล่นกับบอทอะ
โอ้โห
อันนี้นี่เอาจริงยังถามจริงเอาจริงยังลูกเอาจริงลูกแคนสวยมากได้แค่นี้หรอ เล่นแบบนี้กันทั้งแคนก็ยุบแคนไปเถอะ
ได้ เฮ้ย ได้พี่เอาไปตายให้ผมตาหนึ่งได้ไหมด้านนี้ผมไม่ถนัดอ่ะ
เอาแบบนี้ก็ได้หรอ
ได้พี่นะ
อ่าได้ได้ได้อ่อนให้เด็กมาละกัน
โอ้โห ผมบอกเลยนะถ้าอยู่ในห้องอ่ะผมไม่ต้องอ้อนวอนให้แบบนี้หรอก
ทำไมหรอ
อยากอะให้เด็ดเลย
ทำอะไรเป็นบ้างอะเท่าถั่วงอกเลย
โอ้โห ปักพี่ดิว
อะไร
ผมผู้หญิงพูดอย่างนี้ผมอายมันต้องมาลองจริงๆเลยอ่ะผมไม่
เอ้าก็
เสร็จมาหลายรายแล้วไอ้พวกที่บอกผมถั่วงอกเงี้ย
หลุย
มาดิอะไร
ตอนนี้อยู่กับพี่บูเหรอ
ใช่ใช่
พี่มีเรื่องอะไรจะบอกอะ
อะไรอ่ะ
ที่จริงอะตอนนี้พี่คุยกับพี่บูอยู่นะหลุยหลุยหลุยอย่าบอกพี่บู
แป๊บนึง เฮ้ย ไม่เป็นไร มาถึงขนาดนี้ละเฮ้ย ไอ้อ้วน มึงปาพี่อะไร มึงลุกขึ้นมาดิ
แต่ว่า ฟัง
อะไรพี่
See you soon.
อะไรพี่
ไม่ได้อะพี่คิง โอเคโอเคโอเค
มา
Welcome back.
กูเริ่มผิวละไอ้เหี้ยมาดิ
มาที่จริงอะ พี่บูอะทักหาพี่ตลอดเลยแต่พี่ไม่อยากตอบหรอกเพราะว่าพี่ชอบหลุยไง
ไอ้เหี้ยอ้วนนี่ ได้
เอาจริงยังเอาจริงยังเอาจริงยัง
เล่นอยู่ด้วย
อุ๊ย ปวดมือมากเลยสะบัดนิดเดียวก็เข้าหัวแหละ ไหนอะค่าเทอมพี่อะ
เบอร์มาพี่
ให้จริงเหรอ
จริงดิใส่ชุดนักศึกษามาหาผมด่ะ
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้
อ๋อไอ้หลุยมันแบบมันไปอยู่นู่นแม่งแบบไอ้นี่ชิบหายเนาะ เออแม่งเหมือนมาลีมากเลยทุกคนจริงๆนะมันเหมือนมาลีมากเลยคือแบบคำพูดแบบเหมือนเลยเรื่องหอยเนี่ยมันพร้อมจะเปย์ทุกอย่างจริงๆนะครับทุกคน โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวดิวเนี่ยไปส่งให้หลุยเลยมึงเอาไปเลย1,800ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิป ไอ้นั่นไอ้หลุยจริงๆด้วยสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ